สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย2เส้นผมหลังซาวน่ามองเห็นเป็นเลขเหลือเพียงอีก6วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่2พฤษภาคมกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังและนักใบ้หวยออนไลน์ได้ออกมาปล่อยเลขเด็ดให้กับแฟนคลับได้ลุ้นตามกันอีกแล้วโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียโดยระบุว่าวันนี้ไปซาวน่าดูเส้นผมสิครับเห็นเป็นเลขงวด2พฤษภาคมนี้สำหรับผมมองเห็น548 518 516และพี่ๆมองเห็นเป็นเลขอะไรครับอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่2พฤษภาคมค่ะ